ใต้แป้น Story NBA ฤดูกาลใหม่ใกล้จะเปิดฤดูกาลเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะครับ จากวันนี้นับไปอีกประมาณ 16 วันก็จะเริ่มฤดูกาล ซึ่งในช่วงนี้นะครับเป็นเกมอุ่นเครื่อง ใครคิดถึงเกม NBA ก็ดูเกมอุ่นเครื่องไปพลางๆก่อนนะครับ วันนี้จะมานำเสนอ 10 ผู้เล่นที่มีโอกาสแจ้งเกิดในฤดูกาลนี้ จะมีใครบ้างไปลองรับฟังกันดูนะครับ คนแรกที่อยากให้จับตามองนะครับ นั่นคืออเล็กเซอร์โปคูเซฟสกี้นะครับ ขอเรียกสั้นๆว่าโปคูนะครับ โปคูเนี่ยเล่นในตำแหน่ง power forward ของ Oklahoma City Thunder ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาลงเล่นไป 61 นัด เขามีฟอร์มการเล่นอยู่ที่ 7.6 คะแนนโดยเฉลี่ย 5.2 rebound 2.1 assist field goal โดยรวมเนี่ยสูงถึง 40%นะครับ เขาบอกว่าโปคูเนี่ยเป็น power forward ที่สูง 7 ฟุต มีความเร็ว และก็เขาเป็นรูปร่างสูงยาวผอม เขาอาจจะเป็นเทรนด์ใหม่ของ NBA นะครับ เขามองว่าโปคูเนี่ยในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก อาจจะมีช่วงฟอร์มตกบ้าง แต่ก็มีช่วงฟอร์มดี ผู้บริหารของเขาได้บอกว่า ถ้าดูแต่ช่วงฟอร์มดีๆ ในช่วงฤดูกาลนั้นเนี่ยเขามีแววจะเติบโตได้อีกในอนาคตนะครับ และก็รวมถึงฤดูกาลหน้าเนี่ยโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์เนี่ยเชดโฮเกนก็มีอาการบาดเจ็บไป เชกิลเจตอเลซานเดอร์ก็ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวน เขามองว่าโปคูเนี่ยจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของทีมได้ คนต่อมานะครับนั่นคือเจมส์ไวส์แมนของ Golden State Warriors เจมส์ไวส์แมนเขาอยู่มาใน NBA เนี่ย2ฤดูกาลแล้ว ปีที่แล้วเจ็บทั้งปีไม่ได้ลงเล่นเลยนะครับ เขาลงเล่นไปเพียงแค่ 39 นัดเท่านั้นเอง และมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 11.5 คะแนนโดยเฉลี่ย 5.8 rebound เจมส์ไวส์แมนนี่คือคนที่ Golden State Warriors รอคอยนะครับ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้มีการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บ และตัวเขาเองเนี่ยได้มีการเพิ่มกล้ามเนื้อมากขึ้น ผู้บริหารของเขาหรือทีมแพทย์ของเขาเนี่ยได้บอกว่าเจมส์ไวส์แมนอยู่ในช่วงที่ดี มีร่างกายที่ดีมากๆ และก็พร้อมจะลงเล่นในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนะครับ ซึ่งในช่วงอุ่นเครื่องที่ผ่านมาเนี่ยเจมส์ไวส์แมนก็มี dunk ดุๆในเกมอุ่นเครื่องนะครับ ฟอร์มโดยรวมในเกมอุ่นเครื่องเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เจมส์ไวส์แมนถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวน เขาเป็นผู้เล่นตัวใหญ่เล่นวงในดี ป้องกันได้บล็อกเก่ง เป็นคนที่ Golden State Warriors อยากได้มากๆ อยากให้หายจากอาการบาดเจ็บแล้วมาช่วยทีม นี่คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ Golden State Warriors สามารถป้องกันแชมป์ได้ในปีนี้นะครับ คนต่อมาที่อยากให้จับตามองนะครับ นั่นคือจาเรนสมิธนะครับ power forward ตัวเก่งของ Indiana Pacers ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามีผลงานอยู่ที่ 9.2 คะแนนโดยเฉลี่ยและก็ 6 rebound จาเรนสมิธเนี่ยเป็นผู้เล่นวงในที่พร้อมนะครับครบเครื่องมากๆ แล้วก็มากด้วยพรสวรรค์ ซึ่งแมวมองต่างๆเนี่ยมองว่าผู้เล่นคนนี้เป็นของจริง เมื่อจาเรนสมิธเนี่ยได้ย้ายออกจากฟีนิกซ์ซันย้ายไปอยู่กับอินเดียนาเพเซอร์ในวันที่อยู่ที่ฟีนิกซ์ซันเนี่ยเขามี 6 คะแนน 4.8 rebound แต่พออยู่กับอินเดียนาได้ลงเล่นมากขึ้น เขาสามารถมีผลงานที่ 3.4 คะแนน 7.6 rebound และก็มี 1 บล็อก 3 คะแนนก็ยิงได้ เขามองว่าจาเลนสมิธเนี่ยหลังจากย้ายไปอินเดียนาเนี่ยเขาได้บทบาทที่เหมาะสม เขายังสามารถเติบโตไปมากกว่านี้ได้อีก คนต่อมานะครับนั่นคือเดวินวัสเซลของซานแอนโตนิโอสเปอร์นะครับเดวินวัสเซลอาจจะไม่คุ้นหูกันนะครับ เขาเป็น shooting guard ที่เล่นเกมรับได้ดี แล้วก็ยิง 3 คะแนนได้ดี ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาลงเล่นไป 71 เกม มีผลงานอยู่ที่ 12.3 คะแนนโดยเฉลี่ย 4.3 rebound 1.9 assist 3 คะแนนยิงสูงถึง 36%ตอนนี้สเปอร์นะครับสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยเขาได้มีการปล่อยเดชอนเต้เมเล่ออกจากทีมไป นี่คือ star เบอร์หนึ่งของทีม ซึ่งจะทำให้เดวินวัสเซลเนี่ยมีช่องว่างในการเติบโต อาจจะมีโอกาสในการลงเล่นมากขึ้น อาจจะมีโอกาสได้เล่นเกมรุกมากขึ้น เพราะเดชอนเต้เมเล่เนี่ยคุมเกมรุกแทบทั้งหมด และก็อย่าลืมว่าสเปอร์เนี่ยเป็นทีมที่ปั้นเด็กได้ดี ซึ่งวัสเซลมีแววว่าจะปั้นได้ เขาอยากให้จับตามองให้ดีว่าวัสเซลเนี่ยอาจจะได้ลงเล่นมากขึ้น อาจจะได้รับบทบาทในเกมรุกมากขึ้น และก็เป็นปีที่เขาเฉิดฉายนะครับ คนต่อมานะครับนั่นคือแอนโฟนีซิมมอนของพอร์ตแลนด์เทลเบลเซอร์แอนโฟนีซิมมอนปีที่แล้วเนี่ยดังเปรี้ยงป้างขึ้นมานะครับ เขามี 17.3 คะแนนโดยเฉลี่ย 2.6 rebound 3.9 assist field goal ยิงสูงถึง 44% 3 คะแนนยิงสูงถึง 40%ใครหลายคนเนี่ยมองว่าแอนโฟนีซิมมอนเนี่ยปีนี้อาจจะยากลำบาก เมื่อดัมเมลิลาดกลับมาลงเล่น เขาอาจจะต้องหาบทบาทที่ลงตัว แต่แอนโฟนีซิมมอนเนี่ยในวัน media day นะครับ เขาได้บอกกับผู้สื่อข่าวว่าเขาเนี่ยอยากจะเป็นผู้เล่นระดับออลสตาร์เชื่อเหลือเกินว่าเด็กคนนี้ในปีที่ผ่านมาเนี่ยได้การสอนของชอนซีบิลอัพแล้วก็มีโอกาสการลงเล่นเยอะๆเนี่ยเขาน่าจะเก็บประสบการณ์ไปเต็มกระเป๋า ในปีนี้อาจจะเป็นได้ที่เขาจะพัฒนาอย่างก้าวกระโดด และก็การเล่นของแดมเมียนลิลาร์ดเนี่ยอาจจะส่งเสริมเขาให้เป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นก็เป็นได้นะครับ คนต่อมานะครับนั่นคือไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์ของเดนเวอร์นักเก็ตไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์เนี่ยในปีที่แล้วเนี่ยเล่นไปทั้งหมด 9 เกมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็โดนอาการบาดเจ็บลักพาตัวไป ซึ่งไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์เนี่ยอยู่มา 4 ฤดูกาลแล้ว เขาลงเล่นไปทั้งหมดเนี่ย125 เกมเท่านั้น หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีอาการบาดเจ็บอย่างเดียวนะครับ ในฤดูกาลที่จะมาถึงเนี่ยไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์เนี่ยได้บอกว่าตัวเขาพร้อมจะลุยฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงแล้ว ซึ่งไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์เนี่ยถ้าเขาฟิตและไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนเนี่ยเขาสามารถทำ 19 คะแนนโดยเฉลี่ยและ 7.3 rebound นี่คือผู้เล่นที่สูง6ฟุต10 ที่สามารถยิง 3 คะแนนได้ สามารถเล่นเกมรุกได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการยิง 2 คะแนน 3 คะแนน การโพสต์การพลิก การข้ามเข้าไปเล่นวงใน และการสร้างสรรค์เกม นี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่เป็นอัจฉริยะในด้านเกมรุก แต่โดนอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดเวลา ซึ่งถ้าปีนี้เขาไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวน การเล่นร่วมกับโจคิดกับเมอร์เล่จะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากที่เดนเวอร์นักเก็ตขออย่างเดียวถ้าไม่เจ็บเขาปังแน่นะครับ คนต่อมานะครับนั่นคือลาวลี่แมคคาเนนลาวลี่แมคคาเนนในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขามีผลงานอยู่ที่ 14.8 คะแนนโดยเฉลี่ย 5.7 rebound 1.3 assist field goal 44% 3 คะแนนยิงอยู่ 35% ลาวลี่แมคคาเนนเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ยูทาห์แจ๊สนะครับ ใครที่ตามดูผลงานเขาในยูโรบัสเขาทำผลงานไว้ได้ดีมากๆ เขาทำอยู่ 27.9 คะแนนโดยเฉลี่ย เป็นรองแค่ยานิส อันเททูคัมโป นี่คือคนที่มี skill เกมรุกที่ดีมาก และก็ยูทาห์แจ๊สเนี่ยได้ทำการล้างบางทั้งหมด ปล่อยรูดี้โกแบร์ออกไป ปล่อยโดโนแวนมิเชลออกไป ลาวลี่แมคคาเนนใน NBA เนี่ยเขาก็มีผลงานที่ดี ซึ่งตอนนี้ในยูทาห์แจ๊สเนี่ยไม่มี star เบอร์หนึ่งของทีม บางทีลาวลี่แมคคาเนนเนี่ยอาจจะก้าวมาเป็นมือหนึ่งของทีม และฟอร์มที่ทำ 27 คะแนนในบาสทีมชาติเนี่ยอาจจะติดตัวกลับมา เขาไม่เคยมีโอกาสเป็นมือหนึ่งของทีม น่าสนใจมากๆ ลาวลี่แมคคาเนนในบทบาทมือหนึ่งของทีม เขาสามารถเล่นเกมรุกได้ทุกรูปแบบ มาดูกันว่าเขาจะพายูทาห์แจ๊สไปขนาดไหน และในบทบาทมือหนึ่งของทีมเนี่ยเขาจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ คนต่อมานะครับนั่นคือ jalenGreen ของฮิวสตันร็อกเก็ต jalenGreen ผลงานโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 17.3 คะแนนโดยเฉลี่ย 3.4 rebound 2.6 assist จะเห็นได้ว่าผลงานเนี่ยไม่แย่เลยนะครับ แต่ถ้าดูรายละเอียดในระหว่างฤดูกาลเนี่ยช่วงก่อนออลสตาร์เขามี 14.6 คะแนน ซึ่งหลังออลสตาร์เนี่ยเป็น 22.1 คะแนน และ rebound ต้นฤดูกาลอยู่ที่ 3.1 ครั้ง หลังออลสตาร์อยู่ที่ 3.8 ครั้ง การ assist 2.3 ครั้ง หลังออลสตาร์ 3.2 ครั้ง จะเห็นได้ว่าทุกสถิติเนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะjalenGreen เนี่ยได้ลองผิดลองถูกที่ล็อกเก็ตล็อกเก็ตเป็นทีมแทงก็ว่าได้ เขามีโอกาสให้เหล่าดาวรุ่งเนี่ยได้ลองผิดลองถูก ลองดูว่าจังหวะไหนใช่ไม่ใช่ จะเห็นได้ว่าช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยjalenGreen เนี่ยเล่นแทบไม่ได้เลย แต่ท้ายฤดูกาลเขาเริ่มฉายแสงฟอร์มระดับ star เขาทำ 30 คะแนน 5 นัดติด ทำผลงานดีอย่างต่อเนื่อง และก็เชื่อเหลือเกินว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาเก็บประสบการณ์ไปเต็มๆแล้ว ปีนี้เขาน่าจะเป็นปีที่เขาพร้อมสุดๆใน NBA นะครับ คนต่อมานะครับนั่นคือ tyreseHariburton ของ Indiana Pacers tyreseHariburton เนี่ยผลงานอยู่ที่ 15.3 คะแนนโดยเฉลี่ย 4 rebound 8.2 assist field goal 47% 3 คะแนนยิงอยู่ 41% tyreseHariburton ในฤดูกาลที่จะมาถึงเนี่ยเขาน่าจะเป็นมือหนึ่งของทีมอย่างเต็มตัว นี่จะเป็นโอกาสครั้งแรกที่เขาไม่ต้องแบ่งบทบาทกับใคร ตอนนี้แฮร์รี่เบอร์ตันน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งในด้านการเล่นวงนอกของอินเดียนาเพเซอร์ มาดูกันว่า เขาจะเล่นได้ดีขนาดไหน คนสุดท้ายนะครับที่อยากให้จับตามองเนี่ยนั่นคือ cadeCunningham cadeCunningham ในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลทำได้ไม่ดีนัก หลังจากออสตาเป็นต้นมาเนี่ยเขามีการพัฒนาฟอร์มการเล่นอย่างต่อเนื่อง ช่วงหลังออสตาเขามี 21.1 คะแนนโดยเฉลี่ย 6.5 แอสซิสต์และ 45% field goal นะครับ ซึ่งcadeCunningham เนี่ยเขาได้บอกว่าในฤดูกาลที่มาถึงเนี่ยเขาได้มีการเพิ่มกล้ามเนื้อ ได้มีการเรียกความฟิต เขาเพิ่มกล้ามเนื้อมากว่า 20 ปอนด์แม้ว่าไม่รู้ว่ากล้ามเนื้อเนี้ยมันจะช่วยให้เขาเล่นดีขึ้นหรือเปล่า แต่อย่างน้อยมันน่าจะทำให้เขาเนี่ยเล่นได้ทั้งฤดูกาล 82 เกม ไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวน cadeCunningham เป็นการ์ดจ่ายที่เราเห็นแล้วว่า เขาสามารถ run เกมได้ฝากบอลไว้ที่เขาได้ เขาสามารถสร้างเกมได้แล้วก็จบสกอร์ได้ ตอนนี้ดีทรอยต์พิสตันสร้างทีมจากcadeCunningham ในตัว draft มาใหม่เนี่ยจาเดนไอวี่หรือว่าจาเรนดูเลนเนี่ยก็เอามาเสริมให้cadeCunningham มีอาวุธได้ใช้มากขึ้น รวมถึงการดึงโบยานบอกดาโนวิชเนี่ยมือ 3 คะแนนที่ไว้วางใจได้เนี่ยมาเป็นอาวุธวงนอกให้cadeCunningham น่าดูมากcadeCunningham ในวันที่มีประสบการณ์ และก็มีเพื่อนรอบตัวให้ใช้ เขาจะทำได้ดีขนาดไหนไปรอลุ้นกันนะครับเอาละครับนี่คือ 10 รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะปังในปีนี้ คุณคิดว่าใครจะปัง คอมเมนต์บอกกันครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ